เลยเหรอลูก
นี่ไงมีนักร้องนะเจ้าของเพลง
เปิด เปิด
เจ้าของเพลงอยู่นู่น
อ้าว
อันไหน TikTok ใครอะเปิดเลย
เจ้าของเพลงของเจ้าของเพลงไอ
ใครลงใครลง
นี่นะเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย
ไอ้นี่ชื่ออะไรอ่ะ
เธอกดมนตามืออย่างนี้นะ
ชื่อช่อง
ปิดตาไว้
ยังเอาห่างนิดนึงเธอกดมนตาเซมาโดนใจแล้วขาก็บิดอย่างนี้นะ
อะไร พีอะไรใช่ป่ะ PR ปราชญาพูด
นี่ก็เซมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหมอย่างนี้ แล้วก็มานี้
เดี๋ยวชำเลืองมอง
ขึ้นนี่
อ่ะฟังเสียง อ่ะลองไหม
ขอซ้อมก่อน
ยัง เอานะได้ไหม
หนูเป๊กหนูไปถือไฟฝั่งนู้นหน่อย
อย่างนี้นะ อย่าลืมนะอย่างนี้ถูกกดมนตาเซมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
สามคนมันจะกว้างอ่ะหนูยืนซ้อนแบบ
แล้วก็
อ่ะได้
เมื่อกี้
เป็นแม่ยกอย่างนี้
แยกอยู่ข้างหน้า
อย่างนี้ อย่างนี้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 แล้วก็แบมือนี้แล้วก็รับอันนี้
เดี๋ยวเอาไว้วันอื่น
แล้วก็ดึงกลับมาที่ใจ
ยาวแล้วอ่ะ
อ่าไม่ก็ทำตามไปเลย
แล้วก็ อย่างนี้ โอเค
ไม่โอเค
อ้าวลองอ้าวหนึ่ง
อ่ะ
กล้องนี้หนึ่งสองสาม โอ้ยพี่ลืมเปลี่ยนขอโทษ
ได้ไหมแค่นั้นแค่นั้นได้แค่นั้นได้เลย